สวัสดีค่ะ Food for You by Pipoople นะคะ วันนี้เรามาทำแกงเห็ดเผาะกันค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรามาขั้นแรกโดยการเตรียมวัตถุดิบผักสดนะคะ เราก็จะหั่นบวบนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะนำไปโขลกทำเครื่องแกงกันค่ะ ต่อมาก็เป็นหอมแดงนะคะ ล้างแล้วก็ปลอกเปลือก แล้วก็นำมาหั่นไว้ทำเครื่องแกงเช่นเดียวกันค่ะ เรามาโขลกเครื่องแกงกันดีกว่านะคะ ขั้นแรกก็คือใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่หัวหอมแดงลงไปนะคะ โขลกให้แหลกหยาบๆพอนะคะ หอมแดง เครื่องแกงก็จะมีแค่3อย่างนะคะ ต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้พริกขี้หนูหรืออะไรก็ได้นะคะ พอโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมตั้งกระทะเพื่อที่จะแกงเห็ดกันเลยดีกว่าค่ะ กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เล็กน้อย เอาไว้ผัดเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ แล้วก็ให้น้ำเนี่ยแห้งนิดๆนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ประมาณ1ทัพพี ปลาร้านี้ใช้ปลาร้าหอมนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สิ่งนี้นะคะ น้ำใบย่านางค่ะ เรารอจนใบย่านางเดือดก็จะใส่ผักลงไปได้เลยนะคะ ใส่บวบลงไปเลยค่ะอย่างแรก เพราะเขาจะสุกยาก ยากกว่าผักอื่นๆนะคะ พอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดเผาะลงไป เห็ดเผาะนี้จะเป็นเห็ดเผาะที่ต้มแล้วนะคะ อันไหนที่ใหญ่เราก็จะผ่าแบ่งครึ่งนะคะ ต้มให้บวบสุกนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ต่อมาก็คือชะอมนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ผักต่างๆที่ใส่ลงไปก็ใส่ตามที่เราชอบนะคะ พอทุกอย่างสุกนะคะ เราก็จะโรยพริกลงไปนะคะ เป็นพริกกะเหรี่ยง แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ยกลงไปตั้งพักไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ